ต่อไป ตรงนี้จะเห็นว่าเป็นเซต Iron Man Iron Man item นะคะ เป็น Iron Man item คืออันเนี้ยเขาติดไว้ที่หน้าห้องนอนเรา เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นธีม Iron Man เปิดแล้วเนี่ยไฟมันจะติดด้วยเนี่ย ตอนแรกอะมันจะมีไฟตรงเนี้ยค่ะ มันเสียไปละ โอเค แล้วคุณแม่จะบอกว่าตรงเนี้ยนะคะ
เคยทูเคลียร์คลาย
เป็นของ Iron Man เนี่ย กลุ่มเนี้ย เราจะแจกค่ะน้องพิม
เดี๋ยวไฟฉายของหนู
เออใช่
เออใช่เกือบไปแล้วไหมล่ะแคมุนมีสองอันเหมือนกันนะคะ
มันมีสองอันเหมือนกันใช่ไหมอย่าฉายตาแม่นะ อ่ะ อันนี้นะคะก็จะมีหมวก Iron Man ดูดีๆนะคะ นี่แจกนะคะ มีหัว Iron Man ซึ่งอันเนี้ยข้างในอ่ะเป็นขนม
นี่
อันนี้เป็นที่ใส่ขนม อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรคะ
ค่ะ
นี่ค่ะพวงกุญแจเนี่ยเป็นรูปหัว Iron Man เลย ส่องไฟให้ด้วยเหรอคะ
ค่ะเป็นแบบหมู
ต่อไปก็เป็น ไฟฉาย Iron Man ซึ่งน้องพิมพ์ซื้อมาอันหนึ่งด้วย แล้วส่วนอันนี้แจกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมี อันนี้ก็เป็นพวงกุญแจแต่เป็น Iron Man ทั้งตัวเลยไม่ใช่มาแต่หัวนะ นี่มาทั้งตัวเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นพวงกุญแจ Iron Man อีกแล้ว
ค่ะ
แต่เป็นรุ่นยางน่ารัก เป็นแบบ Iron Man รุ่นหัวกลม นะคะ อ่ะ อันนี้เจ๋งสุดค่ะน้องพริม
มือยิง Iron Man เป็นอย่างนี้
นี่อย่างนี้ นี่คือเราอะเอามือแหย่เข้าไปในนี้นะ
อยากเล่นมากเลยป้า
แล้วก็อย่างนี้นะ แล้วก็ป๊าบอกว่ามันกดยังไงเนี่ย นี่ try me เห็นไหม
อืม
แล้วมันจะใส่กระสุนได้นะคะ ลูกเห็นไหมมีกระสุน
นี่หนึ่ง
มีกระสุน
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแต่ละมือมีสามอัน
มีกระสุน 6 ทีนี้เนี่ย อันนี้เราก็แจกนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีปุ่ม3ปุ่ม แล้วก็กดได้ แล้วก็มันจะมีไฟติดเห็นไหมคะ แล้วคุณแม่คาดว่าเขาจะเอากระสุนเนี่ยเสียบรูนี้ลูก1 2 3แล้วมันน่าจะยิงออกไปได้3ปุ่มเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนเหรอ
เหมือนค่ะ
อ่ะปุ่ม1อ๋อ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวก่อนนะพิมพ์กดปุ่มไหนนะ เหมือนกันหมดเลยปะ
อ๋อจริงเหรอ
ว่ามันดังฟิวปุ๊บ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 
อ๋อมึง
ฟิวปุ๊บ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 
อ๋อแสดงว่ามันไปยิงลูกสามลูกใช่ไหม
ใช่แม่ว่าอันนี้สำหรับลูกนี้ อันนี้ลูกนี้
ยิงแล้วก็มี
อันนี้ลูกนี้
อ๋อ
อันนี้นะคะจะต้องขอขอบคุณ hong kong disneyland ขอบคุณหน่อยค่ะ
ดิสนีย์แลนด์ที่ให้ ขอบคุณค่ะที่ให้เงินเรามาซื้อของไปแจก
ใช่ hong kong disneyland เนี่ยให้เราเลือกของมา มูลค่า 1,000 ดอลลาร์ทั้งหมดนี้นะ ที่เป็น Iron Man เนี่ย เพื่อมาแจกให้กับแฟนๆ น้องพรีมที่ติดตามคลิปเราอ่ะใครดูคลิปนี้แล้วจะมาร่วมกิจกรรมเล่นเกมเอาของ Iron Man ก็ได
เด็กจิ๋วจะได้จับ้ฉลากสนุกสนุกโอ้ my god
มีกี่รางวัลคะนับเร็ว อ่ะนี่รางวัล 1 2 3 4 5 6อันนี้ไม่ใช่ของพิมพ์ 7มี 7รางวัลนะคะคืออ่ะเม้นเลยอันนี้เรียกว่าอะไรมือยิงไหม
7 อย่างค่ะ มือยิง
ค่ะ
ตั้งชื่อให้หน่อยแล้วเวลาที่น้องมาเขียนจะได้บอกอ่ะอยากได้มือยิงมือยิง
มือยิงนะคะ
หรือหมวก อันนี้เรียกว่า
หัวขนม
หัวขนมอ่ะหัวขนม <laughs> แล้วก็อันนี้เรียกว่า
ยาง
พวงกุญแจยาง
ไม่ใช่ยาง Iron Man
อันนี้เรียกว่าพวงกุญแจยาง Iron Man นะคะแล้วก็มีพวงกุญแจหัว Iron Man พวงกุญแจ
หัวไอรอนแมน ตัวไอรอนแม
ตัว Iron Man
น
พวงกุญแจ
กุญแจไฟฉายไอรอนแม
ไฟฉาย Iron Man อ่ะ
น
นี่สงสัยมากแคมูลไฟฉายเนี่ยจะมีคนชอบเหมือนเด็กจิ๋วไหมครับ
ไม่รู้นี่เขาอยากได้มากนะเขาขอซื้อเลยอ่ะแล้ววันแรกก็ถือเที่ยวส่องแบบใครจะถ่ายรูปอะไรนี่ไปส่องไฟให้ด้วยนะตอนกลางคืน <laughs> กติกาการเล่นนะคะ1คนเม้นได้แค่1เม้นและเลือกได้แค่1อย่างเช่น ล็อกอินชื่อว่าแคมูลเนี่ยมาอยากได้หมวกก็เขียนว่าแคมูล
อันเดียวอันแค่มันอยากได้หมวกจริง
ไม่จริงสมมุติแม่มูลหมวกแต่ถ้าเกิดว่าแคมูลไปเขียนอีกคอมเมนต์หนึ่งเขียนว่าแคมูลมือยิง จะโดนตัดสิทธิ์ทันที1คนได้แค่1เมนต์แล้วก็เลือกให้ได้อย่างเดียว
จะโดนตัดสิทธิ์แบบว่าไม่ได้มาเลือกอะไรเลย
ตัดสิทธิ์โดยไม่จับสลากชื่อนั้นเลยโอเคไหมคะเข้าใจไหม
ถ้าจับฉลากโดนชื่อนั้นก็ใหม่เหรอคะ
ใช่ทีนี้เราจะตัดออกไม่เอามาจับเลยแล้วเวลาประกาศผลเราจะประกาศผลที่ไหนคะเพราะน้องๆอะชอบงงเพราะบางทีเราแบบเล่นใน YouTube แล้วไปประกาศ Facebook ใช่ไหม ครั้งนี้ขอประกาศ Facebook ด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
มันจะง่ายดีค่ะนะแล้วเดี๋ยวประกาศผลทาง Facebook คอยติดตามนะคะเดี๋ยวจะเขียนไว้ข้างล่างนะโอเคอ่ะงั้นลาไปก่อน
ค่ะ อย่าลืม subscribe และกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมติดตามคลิปที่ฮ่องกงอีกถ้าเขาหน้ามาบ๊ายบาย